อันนี้ก็เป็นเส้นทางนะครับไปที่ อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ระหว่างละหานทรายนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ปั๊มปตทนะครับปตทนะครับขวามือนะครับ ก็จะเป็นโลตัสนะครับที่ชัดเจนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ บรรยากาศนะครับ ไป ร้านเครื่องเสียงมือสองอำเภอละหานทรายนะครับ กำลังเดินทางไปนะครับ ครับออกจากปตทไปนี่ประมาณ อีไปห้าร้อยเมตร ประมาณกิโลหนึ่งแล้วครับเนาะอีไป โลหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เส้นเส้นทาง นะครับอำเภอละหานทรายไปที่โนนดินแดงนะครับร้านก็อยู่ติดกับถนนดำนะครับ พี่น้องท่านใดที่ ผ่านมาทางนี้ก็แวะนะครับพบปะพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเครื่องเสียงมือสองนะครับของเรา นะครับนี่เราก็ไปเรื่อยๆนะใกล้ถึงร้านแล้วครับ มันก็อยู่ระหว่างยูเทิร์นพอดีนะครับยูเทิร์น นะครับยูเทิร์นขวามือนะครับ ตรงข้ามกับ ร้านธัญบูรณ์นะครับนะ อันนี้นะครับ ร้านก่อสร้างนี่ใกล้ถึงแล้วนะครับนี่ก็จะมีป้ายบอกนะครับนี่ว่า ตรงนี้เป็นยูเทิร์นนะครับนี่ยูเทิร์น นะครับนี่ก็เป็นร้านเครื่องเสียงนะครับ มือสองของเรานะครับอำเภอละหานทรายอยู่ข้างถนนเลยนะครับนี่ สายโนนดินแดงละหานทรายนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศ ครับนี่นี่คือหน้าร้านนะครับ อันนี้ฝนตกนะครับ ปิดตู้ไว้ฝนตกนะครับ โอเคครับผม